炭治郎、呼吸だ。息を整えて火の神様になりきるんだ。
นี่ครับ เพลงขึ้นด้วย
炭治郎、ほら、お父さんの神楽よ。
เนี่ยคามูระแดนซ์
うちは火の仕事をするから、怪我や災いが起きないよう、年の初めは火の神様に舞を捧げてお祈りするのよ。
ช่วงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะฮะเพลงขึ้นอย่างนี้
父さんは体が弱いのに、どうしてあんな雪の中で長い間舞を舞えるの？
ดูฮะ พอเป็น 3D แล้วแบบสวยมากอะทุกคนดูดิ
あれは肺が凍りそうだよ。
อยากเล่นตัวพ่อมาเลยอ่ะน่าจะมีตัวพ่อมาให้เล่นด้วยนะในแบบหมดปลดล็อกอะไรเงี้ย
息の仕方があるんだよ。どれだけ動いても疲れない息の仕方。正しい呼吸ができるようになれば、
ตอนแรกนึกว่าจะจบเลยโหยังไม่จบหรอกครับ
炭治郎もずっと舞えるよ。
แอนิเมะยังไม่จบเพราะฉะนั้นเกมจะจบก่อนไม่ได้ครับ
寒さなんて平気になる。
ภาพอะไรครับ อ๋อภาพมันหายก็แสดงว่ามันปิดกั้นไว้ครับ
日の神
มันกัน stream ครับทุกคน นี่ฮะ chapter 5 ฮิโนคามิคามุระครับ ไร่รำนี่มาแล้วครับ
炭治郎、走れ！
นี่
生きているように動く糸。瞬きをする間もなく
นี่โอ้โหโคตรเท่ครับ ไล่รำ ไล่รำเข้าไป โอ้โห อย่างไวครับภาพสวยโคตร
急に無理やり切り替えた跳ね返りが来る。おそらく俺はこの後すぐに動けなくなるだろう。
มันใช้ได้แค่ท่าเดียวครับทุกคน
だから今
เดี๋ยวถอยไปชาร์จก่อน
この瞬間は逃せない。
ดูตอนชาร์จครับอู้เชี่ย
肺を、足を、
ดูตอนชาร์จครับ
全てを出し切れ。
ใช้ได้แค่ท่าเดียวนะครับยังเป็นไล่ลำอยู่นะครับ โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกัน
僕の糸をものともせずに突っ込んでくる。避ける。こんなことあってたまるか。
ใส่อย่างเดียวครับ ไล่ลำมันเข้าไป ไล่รำไล่รำ
たとえ相打ちになったとしても
พุ่งใส่อย่างเดียวครับจังหวะนี้
ここで倒せ。何の行くか。待て、見えた。
นี่ครับเห็นแล้วเส้นได้ 7K เป็นคนละมุมกับแอนิเมะแล้วฮะ
禰豆子、起きて。禰豆子。今の禰豆子ならできる。頑張って。
คอมโบยังไม่จบนะฮะเหลือประมาณ4 ชุดนะครับ
お兄ちゃんまで死んでしまうわよ。
เดี๋ยวมันให้กดรัวๆแน่เลยตอนที่ฟันคอ
若菜。
เอ้ยกดไม่ทันเฮ้ย กำลังดูภาพอยู่ครับนี่ครับทุกคน
だが僕の首は見たより硬い。
เช็ดเค รัวกดรัวแน่นอนอันเนี้ย
切ることはできない。
เอ้ย
俺と禰豆子の絆は誰にも
อ้า โถ่เอ้ยรีบกดอ่ะ เลยไม่ perfect เลย โอ้โหเสียดายว่ะทุกคน
引き裂けない。
อุตส่าห์รอกดว่ามันจะมีอะไรมาให้กดอีกหรือเปล่าแบบที่ต้องรีบกดอ่ะ เลยได้แรงเอเลยโอ้โหโคตรเสียดาย ผมขอเล่นเกมก่อนนะครับโอเคครับผม
勝った。
ตอนแรกนึกว่านะ มีอาคาสะ
父さんが
กันครับพี่หมายถึงว่ามีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวต้องมารอดูไปพร้อมกันนะฮะ
助けてくれた。家に代々伝わる神楽で
สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
なぜ技を出せたのかわからない。でもそれで助かった。勝てた。勝てたよ、禰豆子。目が見えづらい。体中に激痛が走ってる。呼吸を乱発しすぎたせいか。早く回復しなければ。俺はまだ戦わなければならない。伊之助を助けに行くんだ。早く。あ、血の匂いが濃くなった。死んでないのか。首を切ったのに。
僕に勝ったと思ったの？
นี่ครับ
かわいそうに。哀れな妄想して幸せだった？僕は自分の意図で首を切ったんだよ。
โคตรช็อกอะตอนดูอนิเมะแล้วแบบเชี่ยแบบ
お前に首を切られるより先に。もういい。
ฉากนี้นี่คือแบบ
お前も妹も
สุดอะ
殺してやる。こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
立て、早く立て。呼吸を整えろ。急げ、早く。
何の未練もなくお前たちを刻めるよ。
ขอบคุณคุณคอนชี่ครับผม10ดาวนะฮะ
血気術、あやめかご。
เอาละครับ
焦るな。息を乱すな。落ち着け、落ち着けば。腕が上がらない。
นี่มาแล้วครับกิยู นิ่มๆครับ
そうだ、俺は
ไม่มีฉากใช้ปานว่ะ
毎日毎日父と母が恋しくてたまらなかった。
คิดว่าจะมีฉากใช้ปานของกิยูครับ ปรากฏว่าไม่มีฮะ
偽りの家族を作っても虚しさが止まらない。結局俺が一番強いから誰も俺を守れない、かばえない。強くなればなるほど人間の頃の記憶も消えていく。自分が何をしたいのかわからなくなっていく。どうやってももう手に入らない絆を求めて必死で手を伸ばしてみようが届きもしないのに。
小さな体から抱えきれないほど大きな悲しみの匂いがする。
暖かい日の光のような優しい手。
พี่ NEGI เห็นการ์ดโปเกมอนครบรอบ 25 ปีเห็นแล้วฮะ แต่ยังไม่ได้ซื้อเลย
人を食った鬼に情けをかけるな。
เกมนี้จะมีภาครถไฟไหมครับ
子供の姿をしていても関係ない。
มีแน่นอน 100% นะฮะ
何十年と生きている。
ถ้ามีภาคแรกต้องมีต่อแน่นอนครับ
殺された人、もちろん俺は。だけど鬼は人間だったんだ。
ไม่แน่ก็อาจจะ หลังจากซีซั่น2 จบแล้วอาจจะมีประกาศเกมภาคต่อไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากระแสดีมากนะ เกมนี้
お前は。
สวัสดีครับ เอามาตอนไหนเนี่ยมัวแต่เล่น Mortal Kombat ครับ อ๋อ คอนชี่บอกมัวแต่ไปเล่น Mortal Kombat ฮะ นี่ครับ ชิโนบุมาแล้ว
あら、どうして邪魔をするんです？富岡。鬼とは仲良くできないって、そんなだから、
ฉากจิ้นนะฮะ
さあ、富岡さん。
ฉากจิ้นของสองคนนี้นะครับ
俺は嫌われ。
เป็นฉากจิ้นที่จะแปลกๆหน่อยนะครับ เป็นการสู้กันนะฮะ
ああ、それ、嫌われている自覚がなかったんで。坊や。
หรือว่าเราจะต้อง
坊やがか。
ให้เราต่อสู้แน่เลยครับ
違います。いや、違う。
ชัวร์เลยฮะ
苦しまないよう、優しい毒で殺してあげましょうね。
โห ดาบโคตรสวยอะ
動けるか。動けなくても根性で動け。
富岡さん、すみません。ありがとうございます。
これ。
เอาละครับ เราจะได้เล่นกิยูสู้กับชิโนบุแล้วนะฮะ เอาละครับ
富岡さん。ああ、そうだ。あの時俺たちが出会った人だ。禰豆子が鬼になって右も左もわからない俺に鱗滝さんを紹介してくれた富岡さん。そしてまた体、足を。
นี่อู้คานาโอะมา เกือบเห็นกางเกงในคานาโอะ โดดมา แล้วเขาบอกว่ากางเกงกระโปรงคานาโอะมันเป็นกางเกงไม่ใช่เหรอแต่ทำไมเมื่อกี้มันเห็นเหมือนไม่ใช่กางเกงครับ เพราะว่า figure model ก็เป็นกระโปรงนะ
富岡さんの これは隊列違反です。どういうつもりなんです。
โอเคเราไม่ได้เล่นไม่ได้สู้จริงครับ
なんと。
あれは確か2年前のこと。
そんなところ嫌わ。
ไม่มีฉากที่ชิโนบุ จะเอามีดที่รองเท้าเตะขึ้นที่หน้านะครับ ตัดมาเป็นฉาก
炭治郎
กาเลยครับ
および鬼の禰豆子拘束し本部へ。
เอาเลยครับ
炭治郎。
เราจะได้ไปปราสาทไปเจอเสาหลักนะฮะทุกคน
あなた禰豆
แต่ว่าน่าจะเป็น
額に傷がある。
chapter ที่ ไปพักรักษาตัวก่อนนะฮะ ที่เขาเรียกหาดผีเสื้อนะครับ
ほら。この山での戦いは。
เอาละฮะจบ chapter ที่ 5 ครับ เรียบร้อยครับชื่อ chapter ว่าฮิโนคามิครับ ผมมาแล้วครับผมยินดีต้อนรับกลับมานะฮะ ผมมาไม่ทันผมเล่นดากอนลาจาเลยครับ พี่ไม่ได้เล่นนะฮะดากอนลาจา โอเคครับ เป็นฮาชิระ meeting นะครับปลดล็อกแล้วนะครับ chapter ที่ 6เราได้มูราตะมาแล้วครับผม